ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครโนโฮเซียน3ตี monster ที่ราบกัน15เกือบทั้งตัวไม่กดยามีเก๊กหมอจะยืนไหวหรือเปล่า สวัสดีเพื่อนๆชาว Yulgang กันด้วยนะวันนี้ก็มาพบกับโนโฮนะฮะตัวเรือธงของผมนะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นความภาคภูมิใจของผมตอนนี้ก็เลเวล138วันนี้นะจะมารีวิวตัวละครโนโฮของผมนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเป็นทัวร์โนโฮเซียน3บวก11วิ354ก้อนไฟ8วิน5ทลาย5นะครับต่อไปนะครับเป็นเสื้อของโนโฮนะเป็นเสื้อล้ำค่าบวก11ป้องกัน15 4ก้อนไฟ8วิน2เสือขาวแล้วก็โจมตีไร้เงาต่อมาเป็นเซตก็จะเป็นบวก7กัน15ส่วนเกาะเนี่ยจะเป็นเกาะเวล125คุมก็จะเป็นคุมโยกย้ายสำนักก็โยกย้ายเป็นสร้อยเซียน1นะครับแล้วก็หูหยกแหวนพลังเจ้า2อันปานของโนโฮที่ผมเลือกอัพนะครับก็จะประมาณนี้เลยถ้าใครมีแนวทางการอัพยังไงก็แนะนำเพิ่มเติมได้นะครับแต่ของผมเนี่ยอัพแบบนี้ไว้ก่อนนะครับต่อไปนะครับก็จะมาดูพลังป้องกันและพลังโจมตีของโนโฮทั้งหมดนะครับว่ามีเท่าไหร่นะพลังโจมตีนะครับก็จะอยู่ที่ 1,920 นะครับส่วนพลังป้องกันเนี่ยจะอยู่ที่ 1,892 หลายๆคนนะครับอาจจะอยากจะรู้นะครับว่าเสื้อเซตเนี่ยมันเหมือนจะ full แล้วนะมันจะยืนไหวไหมเดี๋ยวผมจะมา test กับการโจมตีม่อนโดยที่ไม่กดยานะครับเราจะมาเทียบกันว่ากดยาแล้วไม่กดยาเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวก่อนกดยาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมี test 3แบบนะครับก็จะมีไม่กดยานะครับแล้วก็รับเก๊กหมอแบบเต็มอัตรานะครับแล้วก็กดยานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่างกันยังไงเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวก็จะทำการเริ่ม test กันเลยนะครับ โอ้โดนหนักอยู่นะครับ อันนี้ผมต้องคอยอัดยาช่วยนะฮะ ไม่งั้นโนโฮผมคงจะยืนไม่ไหวนะครับโดนเยอะเหมือนกันนะฮะ พลังโจมตีของโนโฮนะก็อยู่ประมาณ 9,000 นะครับ 13,000 นะ 14,000 ไม่กดยานะครับอันนี้ 14,000 5ลงเป็น1ติดนะครับ อยู่ประมาณเจ็บต่ำสุดอยู่ 7,000 นะครับ ถามว่ายืนได้ไหมเซตนี้ โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะถามว่ายืนได้ไหมเซตนี้มันยืนได้แต่เหนื่อยนะครับเหนื่อยมันต้องกดยาเยอะ ผมว่าถ้าเผื่อไม่กดยาเนี่ยไม่แนะนำจริงๆเซตถามว่าใส่เซตนี้มันคุ้มไหมความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมว่าไปใส่บวก6ดีกว่า แล้วกดยาเอานะครับเดี๋ยวเรามาลอง test อีกทีหนึ่งนะครับกับการที่มีเก๊กโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้เก๊กหมอมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวดูนะครับว่า damage จะต่างกันเยอะไหม damage นะครับจากที่อยู่190นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ 2,188 พลังป้องกัน 2,207 นะครับอันนี้ก็เพิ่มมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน โดนแรงอยู่นะครับโดน save มานิดนึงนะฮะ save มานิดนึงแต่ก็โดนหนักอยู่ อันนี้ปานออกนะครับ มาดูกันว่าจะโดนเท่าไหร่ 6,000 นะครับปานแท้ออก ปาบอยู่ประมาณ 14,000 นะครับ max damage เนาะ 13,000 อันนี้ทลายออกนะครับ มันคงไร้ช่องโหว่ออกโดน600นะครับ 20,000 เมื่อกี้น่าจะติดทลายนะครับ 15,000 นะครับ โอเคก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ต่อไปนะครับก็จะทำการ test แบบโกดนะครับตอนนี้นะโกดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าโกดเนี่ยผมจะโดนเท่าไหร่นะครับโกดยืนได้ไหม อันนี้แบบโกดอยู่นะครับ โอ้ต้องกดยาช่วยนะครับ ถามว่ายืนถ่วงได้ไหมกดได้นะแต่ว่าเราจะต้องกดยาเองด้วยนะผมก็กดยาเองด้วยครับตอนนี้ damage ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะไม่น่าเกลียดนะครับ ปานแท้ออก 10,000 โอเคตอนนี้ก็หมดโกดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา test แบบกดยากันนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมรอให้เก๊กหมอหายไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะตัดไปตอนเก๊กหมอหมดเนาะ โอเคนะครับตอนนี้เก๊กหมอก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะทำการกดยาแล้วไปยืนอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้นะครับก็ พลังป้องกันกับพลังโจมตีก็เหมือนเดิมนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะกดมนทินนะอันนี้เดี๋ยวกดสดให้ดูเลยนะครับ โอเคครับจากการกดมนทินขึ้นมานะครับพลังโจมตีเนี่ยกระโดดขึ้นนะครับเป็น 2,599 นะครับพลังป้องกันเนี่ยกระโดดขึ้นมานะครับเป็น 2,600 นะครับเดี๋ยวเรามายืนกันว่ากดมนทินเนี่ยจะยืนได้หรือเปล่า หลังจากกดมนทินโดนเบาขึ้นนะครับจากโดนหลักเกือบ 2,000 มีคีอยู่ประมาณ 1,500 นะครับ ก็โดนถือว่าเจ็บอยู่แต่พลังโจมตีก็เถื่อนเหมือนกันนะครับเถื่อนขึ้นเยอะนะครับ อันนี้โจมตีไม่โกรธไม่ติดอะไรนะครับก็อยู่ประมาณ 14,000 เมื่อกี้มีหลุด 20,000 ด้วยนะครับ มีของตกนะอันนี้ติดทลายนะครับ มันคงไร้ช่องโหว่ ติดทลาย ปานโนโฮหมูเนี่ยมันแรงนะแรงแบบสุดอะ พอกดยาแล้วแรงแบบสุดเลยอะ เนี่ยก็อยู่ประมาณ 17,000 นะครับเมื่อกี้ max damage กระโดดขึ้น 17,000 นะครับ ติดปาแท้ 17,000 โอ้โห อันนี้มีแค่กดมนทินอย่างเดียวนะครับ 18,000เมื่อกี้ติดปานเซียน1นะครับปานแก่งยอดเยี่ยมออกมาก็คุ้มนะครับอัพติดไว้ก็ดีอันนี้คือโอ้21,000นะครับไม่ติดทลายเมื่อกี้ max damage นะครับ ค่อนข้างที่จะมันนะโนโฮเป็นตัวที่ damage ถือว่ามันจริงๆเลยเป็นตัว ความภาคภูมิใจนะฮะเพราะว่ามัน สนุกมากนะครับสำหรับตัวโนโฮเนาะโอเคนะครับต่อไป การ test นะครับก็กดมนทินก็สามารถที่จะยืนได้นะครับตรงนี้แต่ก็กดยาหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการรับเก๊กหมอกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เก๊กหมอมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้พลังป้องกันมาพลังโจมตีสหายทั่วล่าหลบหลีกเลือด แล้วก็แม่นยำนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูพลังป้องกันกับโจมตีนะครับสังเกตนะครับพลังโจมตีเนี่ยกระโดดขึ้นมานะครับเป็น 2,963 นะครับส่วนพลังป้องกันเนี่ยอยู่ที่ 3,408 นะครับพลังโจมตี กับพลังป้องกันเนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวจะทำการ test ที่เดิมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังป้องกัน 3,400 เนี่ยยืนไหวไหม สบายแล้วนะครับตอนนี้มีเก๊กหมอขึ้นมานะครับ ก็โดนทีละ10นะ มีปานออกแบบ 18,000 นะครับโดนทั่วเลยครับ 18,000 ทั้งคู่5พลังออกนะครับ 13,000นี่เป็นตัวเรือธงของผมเลยนะครับตัวเต็งนะ โอ้โห24 7K โคตรแรง แรงจริงๆนะโนโฮตัวนี้นะ 19,000นะครับ อันนี้ติดโกดแล้วนะครับเดี๋ยวดูติดโกดว่า max damage จะเท่าไหร่นะครับ 13,000อันนี้ติดโกดนะครับติดโกดเนี่ยพลังป้องกันกระโดดไป 4,000 เลยพลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 3,500 นะครับ โอเคนะครับจากข้อสรุปความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับใส่เซตนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแต่มันต้องบวกกับมนทินเนาะถ้ากดมนทินเม็ดเดียวเนี่ยมันอาจจะยืนได้นะครับแต่ถ้าเป็นเซตบวก6ตามที่ผมบอกไปนะครับมันอาจจะกดมนทินอาจจะยืนอยู่ยากนิดนึงอาจจะต้องกดลายเขียวเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ถ้าเผื่อว่าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือจะแนะนำยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะกับการรีวิวโนโฮของผมนะครับตัวเรือธงเนาะถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ